แชะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะถือว่ารอวันเธอว่างอุ่นเครื่องแล้วกันนะฮะ อะไรนะฮะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยนะ อ่ะ ครับ ขอบคุณครับ ให้หนูขายถ่ายด้วยค่ะ ได้เลยค่ะ มาเลยฮะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรว่าหนูตัวมาเริ่ม <laughs> อ๋อหนู60แล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขครับแม่นะ ขอบคุณครับ ได้ครับได้อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะอีกรอบมา ขอบคุณนะครับนะสนุกกันต่อเลยฮะ ขอบคุณครับ ตบมือตามจังหวะพร้อมกันจ้ะเพลงนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์เราไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไป หวังในใจตำรวจไม่จับ อ้าวเชื่อเชื่อสนุกกับแดนได้นะฮะ คนตายก็หวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง คนอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนแล้วก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น ทำบุญแล้วก็หวังได้บุญลงทุนแล้วก็หวังกำไรครับให้สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ เชื่อ การเมืองก็หวังคนดีไปแล้วก็หวังคนดู คนเที่ยวแล้วก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูแล้วก็หวังพึ่งดวงลูกนี่แล้วก็หวังจะหนีเจ้านี่แล้วก็หวังจะทวงคนจีบแล้วก็หวังจะควงคนช้ำสวงแล้วจะหวังอะไรครับให้สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับข้างหลังว่าไง เชื่อ สาวก็หวังจะสวย คนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาว คนสำเมาแล้วก็หวังใส่ทอง ตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ ตั้งใจและจะตรีตราจอง รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดอง หวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับ ให้สมหวังนะครับ สาวๆก็หวังจะสวย คนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาว คนสำเมาแล้วก็หวังใส่ทอง ตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ ตั้งใจแล้วจะตรีตราจอง รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดอง หวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับ ให้สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ของเขาพี่ หวังกันมาก็หวังกันไป หวังในใจตำรวจไม่จับครับ ให้สมหวังนะครับ ขอการให้สมหวัง ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะ